ข้อที่สามนะครับ หลังจากที่เราศึกษาพฤติกรรมการซื้อรวมทั้งเรามีความรู้ในการทำการตลาดออนไลน์ไม่ว่า TikTok หรือ Facebook นะฮะข้อที่สามนี่สำคัญนะครับ ที่จะเป็นตัวช่วยเราต่อมานะครับ ก่อนที่จะไปถึงเรื่องนั้นนะฮะฝากกดหัวใจกดติดตามและมีคำถามใต้คอมเมนต์นะครับ ข้อที่สามก็คือระบบผมเรียกว่าระบบเอื้ออำนวยความสะดวกก็คือระบบขนส่ง ระบบโกดัง ระบบเก็บเงินปลายทางทำยังไงนะฮะซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะฮะระบบพวกนี้นะฮะเราหาได้เยอะแยะครับ อย่างเช่นขนส่งจากกรุงเทพไปที่หนองคายและจากหนองคายเข้าไปหาลูกค้าโดยตรงมีการโอนเงินเก็บเงินโดยอัตโนมัตินะฮะตลาดในประเทศลาวนะฮะขนส่งของเขามีเยอะนะครับ แล้วก็บางครั้งก็มีโกดังให้เราเช่าลองไปศึกษาเรื่องนี้ดูนะครับ แต่วิธีการที่ดีที่สุดก็คือคุณลองยิงแอดไปก่อนนะฮะถ้ามีลูกค้าสนใจนะฮะแล้วค่อยที่จะไปเช่าโกดังแล้วโกดังเป็นตัวกระจายสินค้าให้คุณพอกระจายเสร็จเขาก็จะเก็บเงินปลายทางแล้วก็ส่งโอนเงินให้คุณทุกอาทิตย์นะฮะนี่คือขั้นตอนสามขั้นตอนง่ายๆที่คุณควรรู้ก่อนไปเปิดตลาดที่ประเทศลาวนะครับขอบคุณครับ